ขอบคุณคุณครูพี่ฝนขอบคุณคุณครูทุกคน ขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณทางที่วัด แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะที่ <laughs> ช่วยร่วมกันทำงาน แล้วก็ ทำให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ออกมาค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ เติมเติมเพิ่ม
หนูรู้สึก สนุกที่ได้ทำงานค่ะ แล้วก็มันรู้สึก ดีนะคะ เวลาได้ทำงานกับเพื่อน การทำคนเดียวมันจะรู้สึกแปลกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
แล้ววันนี้ชอบอะไรที่สุดคะที่มาเรียนวันนี้
หนูชอบตอนที่ให้ระบายสีค่ะกับ Scratch
อ่า
แล้วก็ชอบตอนที่ unbox ให้ดูด้วย
อ่าค่ะอะไรทำให้ชอบคะ
มัน
ระบายสีวันนี้มันต่างกับที่เคยระบายสียังไงเอ่ย
รู้สึก หนูได้ใช้สีที่ไม่เคยใช้ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ลองอะไรใหม่ๆค่ะ
อืมรู้สึกยังไงพอได้ลองแล้ว
มันดีนะคะที่ ได้ลองอะไรที่ชอบ แล้วก็อยากลองมานานแล้วด้วยค่ะ
อ๋อสีตัวไหนชอบเป็นพิเศษวันนี้
หนูชอบสี เมจิกที่มันเป็นแบบว่า หัวมันจะคล้ายๆพู่กันนะคะ
อ๋อ brush pen ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะโอเคพอเห็นผลงานของตัวเองแล้วเป็นไง
ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยชอบค่ะ แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ชอบค่ะ
อืมค่ะ โอเคมีความสุข
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มีใครต่อใครคิวถัดไปไหม ฝั่งนี้มีไหมอยากได้เด็ก
ขอบคุณพระอาจารย์นะครับและขอบคุณโรงเรียนนะครับ ขอบคุณพระอาจารย์คนหนึ่งนะครับ ที่สอนลายไทยให้ผมนะครับ
อืม
ทำให้ผมได้วาดลายไทยเป็นทำให้ผมได้รู้สมบัติของชาตินะครับ ขอบคุณครูฝนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกอย่างครับขอบคุณครับ
เย่ ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์พี่วานะคะที่ให้โอกาสฝนได้มา ทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะวันนี้ก็มีความสุขมากเห็นความตั้งใจของเด็กๆทุกคนนะคะเห็นความตื่นเต้นของเด็กๆตอนที่เอา unbox ของมาเราก็คอยรู้สึกปลื้มใจด้วยเพราะว่า ของเหล่านี้ที่บ้านเราก็มีเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่ามันออกมาเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆโดยเฉพาะเด็กๆเล็กๆที่ไม่เคยเห็นนะคะก็อยากสร้างโอกาสให้เขาได้ใช้อะไรดีๆก็กราบขอบพระคุณสถานที่นะคะพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่กล่อมเกลาเลี้ยงดูเด็กๆเหล่านี้ให้เติบโตมาอย่างน่ารักค่ะแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะเอากิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆทำอีกค่ะยังเหลืออุปกรณ์ที่บ้านอีกเยอะมากๆนะคะค่ะหวังว่าได้พบกันอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณนิดนฤพรด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณครูวาครับ แล้วก็ขอบคุณครูพี่ฝนแล้วก็พระอาจารย์ด้วยครับ ที่ให้ผมมาในวันนี้ที่จัด กิจกรรมเหล่านี้ครับ
ขอบคุณครูวาและขอบคุณคุณครูฝนแล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็ขอบคุณพื้นที่ที่ให้พวกผมมาเรียนขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณตัวผมด้วยครับ ผมขอบคุณคุณยายนิดนฤพรด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีงั้นเราขอบคุณพร้อมกันเนาะ งั้นเราขอบคุณพร้อมๆกันดังๆเนาะ3 2 1
ถึงเวลาพิเศษแล้วไหมคะครูวาที่จะแจกของราง